สวัสดีครับ ต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเข้าสู่ช่องของพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึง จุดหมายปลายทางครบ ทุกคันนะครับ วันนี้ไม่มีสะดุดเลย มาพร้อมทีมงานก็ ทั้งหมดก็น่าจะสิบกว่าเชือกนะครับผม สิบกว่าเท่าไหร่นั้น ก็ยังไม่แน่ชัดไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่รู้ว่าน่าจะสิบกว่านะครับผม สวัสดีครับคุณอเนก <laughs> สวัสดีครับนี่ยังครับ
โอ้นอน
ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้มา ทีมงานเรามาหมดเลยเนาะ
ครับมา
มาหมดปะ
แม่นครับผม
มาหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ได้เจอควานอเนกด้วย ก็เลยจะถามข่าวหน่อยอ่ะ ถามข่าวเรื่องน้องโพหน่อยนะครับ เป็นยังไง เห็นว่าไปภาคเหนือ เปิดบ่อน้ำมันหรือยังไง
ม่วนครับม่วนม่วนครับ
สนุกไหมมวนบ่
ม่วนแห้งครับผม
มวนแห้งเนาะ
ครับ
เศร้าหรือตัวไหม
เศร้าเลยครับผม
ตกย่างคักเลยทีจะได้
ตก เติมหนึ่งอยู่ครับผม
ตกเติมลงเลย
ครับ
นี่นะครับ ช้างเล็กๆอ่าผมว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับอายุหรอกน่าจะเกี่ยวกับ กับความสมบูรณ์ของร่างกายเนาะพอเด็กเนาะ
แม่นครับ
ครับความสมบูรณ์ของร่างกายของช้าง อยู่ที่วัยกำลังจะเจริญพันธุ์ด้วยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าน้องโพจะมีอาการ ตกมัน แต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดีเนาะพ่อเอกเนาะครับ
ครับผมผ่านแห่งานก็ ถือว่าดีครับผม
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณ
ลูกพี่แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่คอยช่วยเหลือ
ช่วย คอยช่วยเหลือกันครับผม
คอยเอาใจใส่เนาะ
ใช่ครับ
ใจใส่
แม่นครับ
ทีมงานเราก็ไม่ทิ้งกันนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันไปก็ ซ้ำยกพวกเขาออกจากรถผลบัญชี เอาจะได้ ซ้ำยกพวกเขาออกจากเอิร์กหมดเลยเนาะ
แม่นครับผมไทโยเลยครับแห่แล้ว
นี่หลักแรกก็เป็นน้องโพนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูเชือกต่อไปครับ โอ้มาตรฐาน ลูกพี่ก็เฝ้าใกล้ชิดไม่ห่างเลย ถือกันบนมวยถูกคู่บนพี่
โอ้
มวยถูกคู่นะครับ
บาย
เออ พี่ก็อยู่ตรงนี้ครับนอนแต่ก็ไม่มีอาการอะไรหรอกนอกก็เด็กเนาะ
จะไม่มีอะไรครับผม
ไม่มีอย่างนี้แหละครับปกติเขาก็น่ารักกว่าเดิมเขานั่นแหละ แล้วเขาก็ ชอบหยอกนะครับนิสัยเขา ตามสไตล์เขานะครับน้องโพ
ยังยางไกลดูแล้วมันสิหยอกมึงมันจะว่าถือกูนะ
เอาเดี๋ยวผมจะเดินผ่านแค่รอบเดียวนะครับตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็น พี่ชัยนะครับพี่ชัยของเรา สุดหล่อ พายชัยมงคลแฟ่ แฟ่ ควันแฟ่ไปไหน แฟ่ไปใส่ต้น ไอ้คนแฟ่ปะ พี่ชัยนะครับพี่ชัยก็จะอยู่หลักใหญ่หน่อยเพราะว่า เพราะว่าพี่ชัยเขา แรงเยอะกำลังเยอะนะครับเขาจะ นี่ต้นไม้ต้องต้นใหญ่ครับใหญ่เป็นพิเศษเลยแหละ นี่สุดหล่อของเรา นี่หลักแรกก็เป็นน้องโพนะครับพี่ชัยเราก็พักอยู่ด้วยกัน รถก็สามคันนะครับ มี รถน้องโพรถ รถของควานต้น พี่ชัยแล้วก็ พ่อใหญ่ขาวของพ่อใหญ่ทองคำนะครับแล้วก็นี่ พี่ชัยของ ควานแฟนะครับผม สูงใหญ่มากปีนี้ตกมาปีนี้รู้สึกว่าเขานี่สูง สูงมากครับสามเมตรกว่า ลูกพี่ก็เข้าได้ปกติได้ ดูแลมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กเลย โอ้สูงใหญ่แห้งเนาะลูกพี่เนาะ สามเมตรกว่า ไปพี่ชัยผมมารบกวนแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะไปดูเชือกต่อไป <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูเชือกอื่นต่อต่อไปนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าพี่ชัยเขาจะ เขาจะเดินเข้ามาใกล้ <laughs> อยู่อยู่เรื่อยๆนะครับผมแม่ ตอนนู้นก็น่าจะเป็นรถพังนุ่มนิ่มแล้วก็ รถโบวี่โพผา แล้วก็พังขันเงิน พังคำหมื่นครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ทีละเชือกนะครับเอาเอาเชือกที่อยู่ข้างนอกนะครับผมเพราะว่าข้างใน ก็ไม่รู้เขาว่าเขามัดไปตรงไหนบ้างนะครับแล้วเราก็จะ เลยนะครับเลยไปดูพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อยู่ไกลเพื่อนเลยนะครับผม พ่อใหญ่อยู่สุดท้ายเพื่อนเลย นี่ก็คือความเป็นอยู่หรือว่าการไปอยู่อีกอย่างหนึ่ง กับการที่เรามาแห่งานหรือว่า มาออกงานนะครับนี่จะเป็นอ้อยนะครับนี่โอ้ อ้อยนี้น่าจะ ประมาณสัก สามตันน่าจะได้ อีกอ้อยไว้กิน ระหว่างรอแห่งานพรุ่งนี้นะครับกลางคืน ช่วงกลางวันก็น่าจะเหลือกินนั่นเลยครับ โอ้เยอะแยะเลยพัง อุ๋งอิงน้องนี่น้องอุ๋งอิงแล้วก็ ตัวไหนเนี่ยก๊อฟ ตัวไหนเนี่ยนมนิ่ม นมนิ่มอุ๋งอิง ขันเงินภูผา ตอนนู้นก็จะเป็น สีนวลบอกโอ้น้อง สีนวลโบวี่นี่ตะวันน้อย ตะวันน้อยก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นทีมงานสวัสดีครับ ครับ นี่ก็เป็นทีมงานของ ครับพายภูผาน้องอุ๋งอิง เย็นดีด้วยน้องเนาะ
เย็นดีแล้วครับผม
เย็นดีแต่ว่า
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน หลักก็ค่อนข้างจำกัดเนาะ หลักข้างในก็หลายด้วยมันบอกครับ ข้างในก็เยอะอยู่ โอ้ยพญาทองคำอยู่ตรงหน้าผมครับ ไก่มูครับ นี่ก็คือความเป็นอยู่
เห็นว่าหลงทาง
ลงทางว่าหันกับลงครับสองกิโล เลยไปสองลงลงครับลง
ลงกับได้เลย
ปูนครับเลยไปผลสองกิโล <laughs> พ่อใหญ่ขาวมาทีไรหลงทุกทีเลยนี่คือความเป็นอยู่ระหว่างที่เรา รอแห่งานนะครับรอแห่งานหรือว่า รอร่วมขบวนแห่งานพวกนี้ ความเป็นอยู่ก็จะพักผ่อนเฝ้าช้างกัน อยู่คนละ ที่คนละมุมกันนะครับ สุดหล่อของเราภูผา แล้วก็นี่ครับตะวันน้อย เยอะแยะมากมายเลยจักจักจักเชือกครับ สิบกว่าบ่ สิบกว่านะครับวันนี้ งานนี้สิบกว่าเชือกนะครับ เป็นป่าแล้วก็มีที่ผูกที่มัดเยอะแยะเลยนะครับข้างในนู้นก็มี ข้างใน แต่ว่าถ้าเราไปมัดข้างในเลย ก็จะแบกยากไกลหน่อยนะครับก็ อาศัยความอดทนแบกไกลๆสักนิดนะครับเพราะว่าข้างในนู้นมีต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับ นี่ก็เป็นเจ้าตัวน้อยของเราตะวัน นี่คือเรามาก่อนหนึ่งวันนะครับผมพรุ่งนี้เป็นวันแห่นะครับ เราเดินทางมาล่วงหน้าหนึ่งวัน ทีมงานก็จะ อยู่กันแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นการพักผ่อน ตามอัธยาศัยก่อน เต็มป่าไปหมดเลยนะครับผม ดีนะครับวันนี้ที่อากาศไม่ค่อยร้อนนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยว <laughs> ขอต้อง นี่ก็ควันหลายเนาะควันหลายก็ทำธุระอยู่ สวัสดีครับควันหลายสวัสดีครับผม พักผ่อนเนาะช่วงนี้พักผ่อน พักผ่อนแล้วก็ควันปอง
ยังให้แต่คนหวัดดีอยู่บัดนี้
<laughs> อยากทุกคน ก็หลายวันอยากเห็นทุกคนสวัสดีอ้าวสวัสดีครับบองเสียงก็มาสวัสดีครับ ควันโต้งครับถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศนะครับนี่ควันโต้ง โอ้ย
รอบรอบสามแล้วนี่
เป็นเสื้อ รอบสามแล้วไปครับดีก็
อยู่บ้านสิบสองรอบพอดีเดี๋ยวรอบนึงมันจะเข้าอีก
นี่ก็คือความเป็นอยู่ ของทีมงานชาวช้างเรานะครับหรือว่า ช้างวัฒนธรรมของเรานะครับผมโอ้ทำไมก็มี เขาแยกย้ายกันอยู่นะครับคนละมุมคนละเก ว้าวบัวตองก็มาครับ บัวตองก็มาด้วยนะครับ ก็บริเวณตรงนี้ก็ครบหมดแล้วนะครับ บริเวณอ่าฝั่งนี้ส่วนมากจะเป็นสาวๆก็จะมีภูผานะครับเชือกหนึ่ง ที่ที่เป็นหนุ่มนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับคนละฝั่ง จอดรถไว้กันแล้วก็พักผ่อนนะครับ เดินทางมาไกลมาเหนื่อยๆก็ทานข้าวบางคนก็นอนครับพักผ่อนก่อน เอาแรงนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้ก็แห่งาน ครับ ไปเดี๋ยวถามว่า แล้วพ่อใหญ่อยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่อยู่ไกล อยู่ไกลเพื่อนเลยนะครับ นี่ก็เป็น ทางแม่บ้านนะ เป็นความหวัง รถของความหวัง ทางสีนวล ครับ <laughs> ไป เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่ครับผมโพสครับอยู่ต้นสับสายใหญ่พุ่น ไปพ่อใหญ่นี่อยู่ไกลมากเลยนะครับ ไกลเพื่อนเลย เดี๋ยวก็จะเก็บพา เดินไปอยู่ดูพ่อใหญ่นะครับเพราะว่าพ่อใหญ่อยู่ไกลมาก นี่คือความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าเราไปกันเป็น กลุ่มเป็นก้อนนะครับผม ไปด้วยความรักความสามัคคีนะครับพึ่งพาอาศัยกันไป ชาวช้างของเรา ไป เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่กันนะครับผม ไปพ่อใหญ่ก็อยู่ไกลเพื่อนหน่อยนะครับพูน คุณครับอยู่ฟังคุณ เพราะว่า ผมเห็นมันล่มดีนะครับเป็นร่มร่มไม้ใหญ่ ขวัญแจ็คก็เลยลงรถแล้วก็พาพ่อใหญ่ไปอยู่ บริเวณนั้นนะครับมีหญ้าด้วยนะครับเป็นตอฟางข้าว ที่เขาเก็บเกี่ยวออก ไป มีน้ำ สระน้ำใหญ่นะครับอยู่ข้างหลังโน้นนะครับผมมีทางลงไปอย่างดีเลยนะครับ พรุ่งนี้ ช้างของเราก็น่าจะได้ลงสระตรงโน้นนะครับ เดินมาน้ำก็เยอะด้วย นี่ครับพ่อใหญ่ของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ไกลเพื่อนไกลฝูง โอ้โห นี่ครับ อยู่ตรงต้นไม้ใหญ่ต้นก้ามปูนะครับ บริเวณข้างๆก็จะเป็นน้ำคลองนะครับ นี่ก็ช้างก็สามารถดื่มกินได้เลย พ่อใหญ่อยู่ตรงนี้ข้างล่างก็เป็นตอฟางข้าวนะครับ แต่ว่าโซ่ของพ่อใหญ่สั้นไปนะครับสั้นไป ก็เลย ลงไปไม่ถึงทุ่งนานะครับผม นู่นทุ่งนาอยู่ตรงนู้น นี่ก็เป็นตอฟางที่อ่า <laughs> ตอฟาง ตอฟาง ตอฟางข้าวที่เก็บเกี่ยวออกใหม่นะครับเกี่ยวเมื่อวานนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนาแล้วนะครับ มัดได้เลยครับเป็นว่าเกี่ยวออกเมื่อวาน นี่ก็เป็นน้ำ ให้พ่อใหญ่กินก็มัดขาหลังนะครับเพราะว่าโซ่สั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้คนแจ็คจะมาขุด โอ้ยค่ำนี้ ครับค่ำนี้จะมาขุดลากตรงนี้ให้พ่อใหญ่ ลงไปถึงทุ่งนาโน้นนะครับจะได้ ยาวๆจะได้กินอิ่มๆนะครับ นี่แหละครับผมวันนี้คอนเจ็คก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับการ เป็นอยู่นะครับช่วงขณะที่เราแห่งานการที่เรามา หลายเชือกหลายคนนะครับผม ก็มีที่มัดมีหญ้ามีอาหารสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับแม่ๆ นี่คือความเป็นอยู่ ของช้างแห่งานนะครับผม สำหรับคลิปนี้คอนเจ็คก็ต้อง ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของพ่อใหญ่ channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ